รอน้องเพนกวินหน่อยนะคะ <laughs> อยากกินนะ โอ้ยมันมองตามเลยเนี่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 ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะลงข้างล่างหน่อยเจี๊ยบเจี๊ยบหัวใจหน่อยหัวใจ วาดหัวใจเจี๊ยบหัวใจอีกทีจุ๊บหัวใจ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 ปึ้ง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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้าย
อมของตัวเองแล้ว
38ใช่ อ่ะ โอเครูดมานี่เลยตะกร้าเราไม่ต้อง อ่ะรูดหน่อยดิตรงนี้อ่ะฮะ โอเค ตรงนี้โอ้โหเยี่ยมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลาด นี่เขาให้กินอย่างนี้ครับ เขาจะรูดเอง
ถ้าโดนเด็กมันจะไม่สวยแหละ
จะรูดเอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องพริ้งมานั่งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเหมือนกันเนี่ยวันนี้ก็มาดูสวนสัตว์ โปกันนะคะมี2ตัว นี่โอ้อ่ะปักหน่อย1 2 3แปะโอ้โหอร่อยไหมครับ อร่อยไหมเอาอีกเหรอคุณดูพาไปดูฮิปโปตัวผู้ตัวเมีย2ตัวเลยค่ะทุกคนอุ้ยรู้ไหมคะว่าตัวไหนตัวผู้ไหนตัวเมีย ต้องแอบดูตอนกลางคืนค่ะจะได้รู้ คนไหนเป็นรุกคนไหนเป็นรับเอ๊ะคนครับเรามาดูฮิปโปกันดูดิตัวใหญ่มากเลยอะโอ้โห แล้วมันไม่โผล่หัวมาแล้วอะ จุกกูจุกกู เห็นสีน้ำตาลไหมเออมันจะเหลือบๆเลยนั่นๆเห็นตัวแต่ว่ามันไม่โผล่หัวมาเมื่อกี้มันโผล่หัวมาโอ้ถ่ายไม่ทันละงงมัน ดำลงไปในน้ำแล้วอะทุกคนไปดูฮิปโป มาแล้วโผล่หัวมาแล้ว
เกาะอยู่ตรงนู้นเกาะอยู่บนไม้อะเห็นไหมลูก เอาหางปัดเลย
กินอะไรอ่ะ กินกุ้งหิน
ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห ตัวใหญ่มาก
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ฮิปโป
อันนู้นอ่ะ
จึ๊บจึ๊บ
อันนู้นอะไรอ่ะ
ลิงหนีแล้วอ่ะ
อันนู้นอ่ะ
ไหนอะ